อ่ะต่อเลยอ่ะต่อเลย
เหี้ย
เนี่ยก็ต้องโดบยาใช่ไหม
อะไรวะเสียงข้างเอ้ยนี่ไง
เฮ้ยเจ็ดแค่พิวเซียโอ้
ได้แล้ว
ได้แหละ
โหเจ็ดแม่กูโดบมันแน่เลย
เฮ้ยกูขอ
เฮ้ยพิวเซียเก็บดิพิวเซียเนี่ยไอ้มึงเก็บดิพิวเซีย
จะแย่งกูอ่ะ
ไปไปไป เดี๋ยวเวลากูคันแล้วเพื่อน
ครับคอยกีตาร์โซโล่ว่าง
ไม่เอากูจามด้วยขวานเลย
หันปิดไฟหมดเลยปิดไฟปิดไฟ
วิทย์เหรอ
มึงจะแม่งเปิดไฟแม่งก็เห็นดิกูรอเลย ท่านต้องการใครต้องการก็มา ป้าเปิดไฟดิป้าเปิดไฟไปเลย
ใครมีก็ปาดิ
ไม่มีไฟอ่ะ
ระเบิดนี่ไม่ได้ระเบิดนี่ล่อมันไปที่ แล้วลงไป อุ้ยโอ้
โอ้ โอ้ my god my god
แจ็คพอต
เฮ้ยเจออะไรวะ
เร็ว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 
เปิด M16 เลยเนี่ย ไปเร็วเร็วเร็วเปิดเร็วรอเวลา
เร็วเร็วเปิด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  เปิด
ยาสาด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 
กู save ดีละ
สาดซองสาดซอง จะถึงจุด checkpoint แล้วมึงจะ save หาพ่อพวกคุณแล้วครับ
เฮีย
Excuse me excuse me มึงบ้าพลังเหรอเหี้ยก้าว
เอาเชี่ยกูหลงทาง
เอา
กูสาดกูสาดกูสาดแล้วกูโดนจามแล้วกูจามแล้วกูจามกูจาม กูจามแล้วกูจามแล้วกูจามแล้ว เข้ามาแน่จริงก็เข้ามา
โอ้ safe room อยู่ข้างหน้า
กูจามแล้วกูจามกูจามหมดแล้วเอ้ยใครสาดกู
เฮ้ยกู พันแผลก่อนเราต้องรีบพันแผลครับผม
กูโดนดึงช่วยกูก่อน
อย่างนั้นเขาเรียกว่าโดนดึงเหรอนะ อ้าว
ต้องกระโดดใช่ไหม ออกกูจะเข้า ออกจะเข้า ไปก่อนละกัน
ไอ้เหี้ยโลไอ้เหี้ยอีเชล เอ้าไอ้เหี้ยนี่เข้ามาเป็นลม
ใคร
เข้าไปตาย
อ๋อ อุ้ยที่โหลเลยนะพวกมึงอ่ะ
รู้สึกไงครับไปที่โหล
รู้สึกเฮี้ยมาก
คุณครับ
โอ้ผมที่สองเนี่ยผมเป็นคนหน้าตาดีแต่ไอคนที่อยู่บนสุดเนี่ยคือ
ผมตาย โอ้ยกูด่าตัวเองโอ้ชิบหาย
เฮ้ยทำไมกูได้0 2อันเลยวะ
โอ้ผมได้ที่สองครับ
เฮ้ยทำไมกูได้0 2อันเลย
เจ็ดแม่เห็นบอกกูบวกอยู่คนเดียวพวกมึงไม่เคยช่วย
อาล็อกเท่านั้นที่จะ อาล็อกเท่านั้นครับ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ให้โรเชลอันนี้กูขอให้โรเชล
เขาสู้แทบตายกูนั่งหลบอะโคตร
อย่างโอ้
เอาอะไรอ่ะ
เหี้ย
ใครเก็บอ่ะ
ไม่เอาที่ปั๊มละ เอาอะไรอ่ะใครเอา
เดี๋ยวกูขอนี่กูขอที่ปั๊มกู
เอาไปดิที่ปั๊มอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูฮิวให้ไอ้ผู้หญิงก่อน
กูคิวเอง
ผมทิ้งไว้แล้ว ที่ปั๊มเอาไป
อะไรมึงมีปัญหา อ่ะไอคอนหน้าอ้วนนะ
ใครเอาปืนสกาวะ
3 2 1วันเดือนไป
โอ้ยเฮีย
ปล่อยมันไปไว้ก่อน
เฮ้ยเราก็นั่ง
นี่ดูมีที่ปั๊มไว้ทำอะไร
เฝ้าตรง checkpoint
กูคือบัวขาว
เฮ้ยยิงกระสุนสาดใส่แม่งให้หมดเลย
อย่ายิงอย่ายิงไอ้สัตว์
ใครมีกระสุนก็สาดแม่ง
ปล่อยแม่ง
ดูบัวขาวดูบัวขาวนี่บัวขาว
เลย
อะไรอะ บัวขาวเหรอ
เอ้ยยิงหาแม่ง
มึงหาแม่ผมครับแม่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้เว้ย
ตามหาแม่เถอะทุกคน
โอ้ด่านนี้ผมจำได้เคยเล่น
ไปต่อไป
อยากนั่งหงอะ
ไปไหนเนี่ยเอามาตามหาแม่กันกาโลด้า
เปิดไฟเปิดไฟนี่ด่านนี้ต้องเปิดไฟ
ไม่ต้องวิ่งเข้ามานะ ทุกคนไปตามหาแม่เถอะ
ว้า
เออนั่นไงแม่งลอกกูแล้วแม่ช่วยกูด้วย
ลูกมึงมาแล้วลูกมึงมา
แม่ไม่ช่วยกูเลย
เฮ้ยน่าเจ๊ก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 
โอ้ยเหี้ย
ยิงไข่แตกเลยเป็นไงล่ะ
โอ้ยเหี้ยสวัสดีพี่ จ็อกเกอร์หื่นนะจ็อกเกอร์หื่นนะจ็อกเกอร์หื่นนะ
ใครจะโหดเท่ากูอะเยอะแยะ ใครจะกากกว่ากูอะเยอะน้อย ระวังนะทุกคน ตอนนี้มีเป็ดอาบน้ำอยู่
โอ้ยเหี้ยเยอะ
บอลมึงชอบวิ่งผ่ากระสุนเหรอเฮ้ย
ไอ้เหี้ยยิงบังลูกกระสุนกูอีกอะ
นี่เราบุกมาฆ่าซอมบี้หรือว่าไง
น่าจะใช่
บุกหนีซอมบี้ดิ
หาซอมบี้ครับ
มีลูกซองไม่คิดจะเก็บกันด้วย
ผมมีลูกซองออโต้ฮะผมไม่อยากใช้ไอ้เหี้ยเสียงอะไร
เฮ้ยโอ้โหใครโดนดึงโอ้โหแม่งดึงมาจากข้างล่างเย็ดเท่
เอ๊ะ ใช่เลย
ไอ้ท่านมีระเบิดไฟเปล่า
เราไม่มีมีแต่ตุ๊ดตุ๊ดไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ยใครมีระเบิดยิงตุ้มมั่ง
ไม่มีครับ
เฮ้ยกล้ามีระเบิดตื้อตื้อตื้ออะ
เฮ้ยมีถังด้วยมีถังด้วย
เอามากูขอหัวนี่
เอาดิ
เอาลงไปเลยพี่
ใครมีปืนพกยิงไงใครมีปืนพกยิงไง
โอ้เหี้ย
กูมีขวาน
เรียบร้อยกูยิงนี่กูขอลงอ่ะ
ลงไปเลย
3 2 1 วันเดินปีตัวโอ้ยเหี้ยตีนครบเลยเหี้ย
ขอ สอง เหี้ย
กูนั่งรอ
อุ้ยโอ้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  โอ้
เฮ้ยน้ำเพชร
กูไม่ไหวแล้วกูบุกแทนก็ได้วะบอล
ตายง่ายจุง
ไอ้ตรงปาร์ตี้ชาวล็อกกูขอล็อกคนเดียวนะ
ไหนอะ
ด่านตรงชาวล็อกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเชฟดูเชฟด้วยดูเชฟอะ มึงไม่ช่วยเพื่อนเลยเนาะ
มันกูล็อกครับผม
กูต้องช่วยอะ
เออไม่ต้องช่วยปล่อยมัน
กูต้องช่วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยฮอมาแล้วเรากูก่อนไอ้เหี้ย เฮ็ดแม่มึงเอ้ยเสียงนรกมาแล้วเอ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
กูเห็นแล้ว
กูเห็นแล้วตอนนี้มันมาที่ไหนอีก3 วิมันจะมา
มันไง
<laughs>
เฮ้ยเราเข้าไปเอาพยาบาล เฮ้ยกูต้องรอดกูเข้ามาพยาบาลได้แล้วเว้ย
โอ้
ไอ้สัตว์อย่าตามโอ้
โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว
ล้าง
โอ้โห
วิ่งเข้าไปล้างเอ้ยขวานจามแทงขวานจามแทง
ยิงแรกเลย
ขวานจามแทงกูสดเอื้อสด
ต่อย เฮ้ยฆ่าแม่งฆ่าแม่งฆ่าแม่ง
นี่ขวานจามแทงเป็นไงล่ะ
โอ้ยเหี้ย
สดปะล่ะ
นี่ขวาโดบอะ
โคตรสดไอ้เหี้ยขวานจามแทงเลย
เอาดาไปเอายาไปโดบไป
ไอ้ใครจะเอาเข็มฉีดยายาบ้าน่ะ
ขวานจามแท้งอะกูสดอะ
เนี่ยมียาตั้งหลายกระปุกอ่ะมีเข็มฉีดยา
ไอ้เหี้ยไม่มีใครสดเท่ากูแล้วเนี่ย ขวานจามแท้งอะโคตรโหดอะ
มึงนี่ก็ไม่ไหวละไอ้ก้า
ขวานจามแท้งอะโคตรสดเลย
ไอ้เหี้ยตกใจ ใครหัวเราะวะ เดี๋ยวนั่งเหมือนเกย์จึง
ขวานจามแท้งอะโคตรโหดอะ
เฮ้ยมึงมีปัญหาพวกกูอ่ะมาเลย
ใครจะสดเท่ากูพังเครื่องพังเครื่อง
เปิดเปิด เปิดเร็ว
พังเครื่องพังเครื่องพังเครื่อง
เปิดดิสัตว์โอ้
เปิดกูจะเล่น เกม
เป็นไงกูขวานจามเครื่องเลย
กูจะเล่นเก มตามมาตามมาตามมา
รีบวิ่งเลยครับรีบวิ่งตรงนี้ห้ามสู้ตรงนี้ต้องวิ่ง
ไอ้เหี้ยข้างหลังโอ้โห
โอ้เขาเพิ่มความเร็วให้มึงนะ
โอ้โห มันทำให้กูจำไวขึ้น
<laughs> รีบวิ่งเลยครับ
ไอ้ทีเมื่อกี้มันทำให้กู
มีอะไรไม่ต้องสนจามอย่างเดียว
มันโอ้ยเหี้ย Charger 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 Charger
จามอย่างเดียว จามอย่างเดียวจามอ้าวกูโดนดึงเอ้ยช่วยกู
Hunter พ่อมา จ็อกกี้สัตว์
ไม่ใช่ไอ้
ก่อนเอ้ยกูโดนดึงไปข้างล่างไอ้เหี้ย
มันเป็น Butcher เหรอ Devourer Devourer ไอ้เหี้ยเสียงสวรรค์
เออแทงต่อเลยไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย
โคตรโชคร้ายเลยไอ้เหี้ย
กูช่วย
บ้าน
กูช่วย
เจอตัวโดดเกาะตัวหนึ่ง
ปาระเบิดไฟไปแล้ว
โดนลากลงข้างล่างโดนแทงต่อ
ปาระเบิดไฟไปแล้ว
แม่งเวรกรรมจริง โอ้ถ้าโชคไม่ดีจริงๆทำไม่ได้นะเนี่ย โคตรโชคไม่ดีอ่ะ
ไอ้ก้ามึงทำบุญวัดไหนมาวะ
กูปาระเบิดไฟไปแล้วนะเมื่อกี้
<laughs> กูทำบุญวัด
เอ้ยกูเอ้ยเมื่อกี้กูปาระเบิดไฟไปแล้วนะเมื่อกูช่วยมึงนะ
โอ้โหช่วยมึงแล้วกูช่วย
กูทำบุญวัดไหนวะเนี่ยเอ้ยแทงอีกแล้ว
มึงมองนะเว้ย
มา
เห็นแม่
เฮ้ยมึงมาฮิวให้นี่หน่อยดิ
โอ้โหที่กูไม่มีกูรอมึงตายแล้วกูปั๊มให้
ไอ้ฟุกก็มีที่ฮิวอ่ะฮิวให้ผู้หญิงดิ
อ้าวไอ้บอลอยู่ไหน อ้าวเฮ้ยทำไมกูช้าวะ
โอ้ยอื้อ
ตัวมึงก็วิ่งไม่คิดจะรอกูเลย
เฮ้ยอย่ายิงกูดิ
มึงอย่าบังดิ
โอ้ยเหี้ยกูนี่ทำบุญแบบสุดยอดอ่ะ ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งก็เจออีกตัวหนึ่งโอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์โชคร้าย
โอ้โหควันเต็มหน้า
กูโชคร้ายถึงขั้นเลยเนี่ย
เอ้ย พวกมึงอย่าทิ้งกูไปดิกูถึง safe room มานะ
เจอแบบกูไหม4-5 ตัวจามกูหมดเลยเหี้ย ในเนี้ยใครโชคร้ายเท่ากูนี่กูนับถือเลยเหี้ย กูเรียกว่าโคตรโชค
เห็นแม่แม็กหมดแล้ว
ร้ายเลย
ไปเข้าบ้าน ไปซัดกัน
ถ้าใครโชคร้ายเท่ากูนี่กูแบบไม่อยากจะเชื่อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกล่องพยาบาล
หิวให้หิวให้หิวให้ หิวให้หิวให้
เอ้ยโอ้โด
หิวให้หิวให้ มึงไม่ต้องหิวเองหรอก
โดแม่ง เฮ้ยใครแม่งไม่ปิดประตูวะ เห็นเปล่า
โป๊กนิ้วให้ผู้หญิงดิ
อย่าให้ผู้หญิงมาเก็บเงินไง
นิ้วหมดแล้ว
อ้าว
แม่งคนเราบอดได้ที่หนึ่งอ่ะไอ้ดอก
กู
กูนั่งหลบอย่าง
โอ้ย
โอ้โหนี่กูที่หนึ่งครับผม
เดียวอ่ะ
ที่สองครับ
แทง
กูสุดท้ายตลอดฮะ
กาก
สุดท้ายแฟนหล่อครับไม่ใช่แฟน
สุดท้ายแฟนหล่อครับแฟนหล่อ
แฟนหล่อมึงเป็นเกย์โอเคครับ
โอ้ยสามอีกแล้ว
เอ้าขึ้นมาที่ สองได้ไงวะ
โอ้ยเชี่ยตกใจใครยิงกู
หัวแตก
โอ้โห